สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับช่องอาชญายอดโลดอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Baby in Yellow ซึ่งฉากที่หนึ่ง เรามาเริ่มฉากที่หนึ่งกันก่อน และผมจะทำเป็น อี พี เป็นตอนนะครับผม ผมไม่ได้ทำเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวแบบข้อมูลของผมอาจจะไม่เพียงพอ และทีนี้ก็ไปชมได้เลยนะครับ แต่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งเพื่อการติดตามตัวอย่างช่วงตอนต่อไปของ The Baby in Yellow ด้วยนะครับผม ฉากที่สอง ไปชมกันได้เลย
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
นี่ฉันอยู่ที่ไหน เนี่ย
You have one
โอ้หวัดดี
new client message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince.
ว้าวทำไมมีรูปซ้ำกันเลยอ่ะเรื่องนี้สีม่วงอันนี้สีส้ม
Put him to bed.
อืม
Easy peasy. His bottle's in the fridge.
ขวดนมอยู่ที่ตู้เย็นนะ
The address is apartment ten,
นี่คืออาบ้านอาคารที่สิบ
Clivia Towers, and the keys under the plant pot.
อาคารอยู่คลีเบียอะไรขอบคุณมากเลย
Take care. Thanks.
อู้ไม่กิ่งเลยนี่นะอัปเดตใหม่นี่ โอเคไม่มีใครอยู่ อ่าแล้วผมเปิดประตูนะ ผมเปิดนะ ไง หวัดดีเด็กเหลือง เจอกันอีกแล้วนะ วันเนี้ยมาหากันอีกรอบหนึ่ง <laughs> น้อง น้องอยากนอนไหน เดี๋ยวพี่จะจัดให้ หรือจะนอนบนซักผ้าก็ได้นะ ห้องซักผ้า หรือนอนในตู้เย็นก็ได้นะ เลือกตามใจได้ตามใจชอบก็ได้เลยนะ นอนบนเตียงก็ได้นะ เลือกตามใจชอบแล้วกัน ขี้อีกแล้วเหรอ โอ้ อะไรเนี่ย ขี้อีกแล้ว อะไรเนี่ย เออเออ น้องหายไปไหน หวัดดีน้อง มาวาร์ปอะไรตอนนี้ ไม่ต้องมาวาร์ปเลย นี่คือบทลงโทษ เอ่อ ก่อนอื่นกินไข่ก่อน อ่า นี่คือบทลงโทษของแกนะที่วาร์ปมาเนี่ย ฉันไม่สนแล้วว่าใครจะกลัวนะ เอากินไป กินไป รับบทลงโทษแล้วนะ ทีหลังอย่าวาร์ปอีก อะจ๊ะ โอ้ นี่ไงห้องซักผ้า โอเค อาจจะนอนตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าดื้ออีกอะ เออ อ่า น้องก็ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะ ก็นอนดีๆก็ได้ แต่น้องอย่าเอะอะแล้วกันนะ เอ ดูเหมือน ผมจะต้องเอาน้องวางตรงนี้ใช่ไหม โอเค ว้าว วิญญาณ ปลดล็อก ขาวดำแล้ว โอเค เจ้าชายและเจ้าเหมียว ข้ามฝั่งในดินแดนแสนไกล ดวงดาวมืดดำเหนือหัว เมื่อเจ้าชายหลับไปจนกระทั่งมีเจ้าแมวกระโดดข้ามตัวข้ามาเจอสวนลับแล้ว เจ้าแมวพูดด้วยเสียงสดใสดีใจ แล้ววิ่งอย่างตื่นเต้นออกไปสำรวจยามราตรี พวกเขาเดินผ่านประตูสวนสีทองดูต้นไม้พวกนั้นนี่สิ พวกเขาเดินผ่านทางเดินกวดแสนน่ารักดูดอกไม้สีสวยนั่นสิ พวกเขาเดินผ่านแท่งน้ำพุอันสวยงามดูสายน้ำที่เต้นระบำสิ ดูสิ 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 แต่เจ้าชายไม่ชอบสวนแห่งนี้และเริ่มแตะต้นไม้ทันที เขาถอนและคว้าพุ่มไม้ออกดอกไม้ดึงจนมันออกไปอย่างไม่สวยงาม เขาทำลายทุกอย่างเพราะมันสนุกเจ้าแมวมองอยู่ด้วยความกลัว ข้าทำผิดอะไร เจ้าแมวร้องไห้ออกมา ข้าไม่ควรพาเขามาที่นี่เลย ผมว่าเด็กคนนี้คุ้นๆแฮะ มันเด็กไอ้คนนี้เลย อ่ะหลับไปแล้ว โอเค ถือว่าไม่ดื้อนะ อ่ะ ปิดประตูแล้วกันนะ ไม่สนแล้ว ฉันจะไปกินเลขนมดีกว่า ไปกินขนมเล ดูสิในตู้เย็นมีขนมเลไหมเนี่ย เออ สงสัยฉันจะไปซื้อที่เซเว่นแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวผมออกไปซื้อเซเว่นแป๊บหนึ่ง อาจจะไม่นานหรอก เออ ลิฟต์จะใช้ได้ไหม อะไรไม่มีไฟฟ้าอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ ผมลงทางบันไดก็ได้ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าโรงแรมนี้ไม่มีบันไดหรือ ทำไมมีแต่ลิฟต์อะ ความปลอดภัยมันต้องมีไม่ใช่เหรอ เผื่อเวลาแผ่นดินไหวอะ ช่าง ดูนี่ดีกว่า ดูทีวี ว้าว รุ่นสี่พันเลยเนี่ย นี่มันรุ่น secret ชัดๆเลยนะเนี่ย เครื่องปิ้งขนมปัง secret ชัดๆร้องอะไรอีกแล้ว ให้หลับอีกหน่อยมันก็ไม่ได้หรือไงเนี่ย กำลังดูทีวีเพลินๆเลยดูการ์ตูนอะไรนั่นน่ะ ร้องอะไรอ่ะ เอ๊ะ น้องเปิดประตูแปลกๆแฮะ อ่ะดื้ออีกแล้วใช่ไหม อ่ะน้องดื้ออีกแล้ว ได้จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม กินไข่ไปสองฟองเลยแล้ว ร้องไห้ไปกินไข่สองฟองก่อน อ่ะ ร่างกายจะโตเต็มด้วยไข่ ไข่ อ่าได้ลงโทษนะแค่นี้นะอย่าวาร์ปและอย่าเปิดประตูทำให้ฉันกลัว จ้ะ น้องอ่ะนอน อ่ะอ่ะเราได้ทานต่อเออไม่หยิบนะทานไม่ได้แล้วต้องเอาอะไรอ่ะ ว่า ตุ๊กตาพร้อมแล้วสนับสนุน ทีมไทดีเบนและพาน้องเสื้อเหลืองกลับบ้าน กล้าไหมล่ะ สำหรับผมเหรอ ผมว่ามันควรอยู่กับเด็กนี่นะ เออ เรื่องเดี๋ยว เอาแกเอาแกไปเอาแกไปเออ เอากระต่ายอ่ะดื้ออีกแล้วเออ เอาแมว อ่ะ อย่าดื้อผมมีธุระส่วนตัวที่ไม่ต้อง ไปดูว่าลิฟต์มันเป็นอะไรนะอย่าด่าดื้อเลยกันเข้าใจ เอ๊แต่ว่าห้องนี้มันมีประตูล็อกแฮะ ผมขอดูดีกว่า ใช่ครับผม แหกกฎเดี๋ยวค่อยไปดู ตอนนี้ยังดูไม่ได้มันยังไม่ตื่นเต้นเกินไป โอเค เออทุกคนอย่าคิดว่าผมจะเอาจานอบไปเลยนะไม่ใช่ครับผมจะเอา เอ่อ จานเบาจังเลยแฮะ แป๊บเดียวแตกแล้ว โอเคนี่คือไข่ น้องไม่เป็นไรหรอกกินไข่ก็จะได้มีโปรตีนเยอะๆน้องไม่อร่อยก็จริงแต่เป็นไข่ที่สุกแล้วนะแล้วไข่มันเหลวเหมือนไข่ยางมะตูม ใช่ไหมเนี่ยไข่ยางมะตูมชัดๆเลย <laughs> อ่าแล้วผมแล้วผมจะโดนว่าไหมเนี่ยผม เสียไข่ต้องเยอะเลยเนี่ยเออ เออแล้วกินไข่ไข่ดาวก็ได้แล้วไปทอดกระทะแล้วก็แตกเออ ไปกินขนมปังแซนด์วิชก็ได้เออ เออฮะ โอ้ยไม่มีอะไรกินเลย เปิดทีวีดูดีกว่า ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวแล้วแล้วก็ต้องเป็นโฆษณาเดิมมันไม่มีเยอะโฆษณาอื่นหรือไงมีละครไหมเนี่ย ได้ละคุณคุณ กำลังโหลดอ่ะคืนที่สองน้องบอกว่าหัวเราะ ดูสิดูสิตลกใช่ไหมล่ะ ผมพูดว่าพี่บอกว่าอย่าทำอย่างนั้นนะ ไง มันมีตรงไหน ผมว่าหัวเราะอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ โอ้ โอ้ทีนี้น้องเปลี่ยนช่องเองได้แล้วทำไมผมเปลี่ยนช่องเองไม่ได้ล่ะ เนี่ย โอเคภารกิจแรกไปป้อนขวดนมให้น้องก่อนโอเค เด็กสีเหลือง เด็กเหลืองปล่อยฉันอยู่นี่ ไม่อย่างนั้นได้กินไข่สามฟองแน่นอน อ้าวไข่ ฉันเตรียมไข่มาแน่นอนแล้วขวดนมมันไปไหนหมดเนี่ยอย่าบอกนะว่าน้องเอาไปกินเรียบร้อยแล้วนะเออ อืม ไม่ต้องมาหลอกฉันหรอก อ่าดื้ออีกแล้วใช่ไหม ดื้ออีกแล้ว มานี่ กินนมผสมไข่ไป ยังไม่พออ้าวกิน กิน ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ลงโทษแค่นั้นหรอกก็กินไข่ ไหนจะล็อกประตูพี่เลี้ยงอีก เข้าใจไหมผมเป็นพี่เลี้ยง เล่นกันดีๆสักหน่อยหนึ่งมันก็ไม่ได้เลยไงเนี่ย แล้วก็ขี้อีกแล้ว ขี้ไม่ได้สักรอบหนึ่งหรือไงเนี่ย อ่ากางเกงในมีตุ้งตา เออเดี๋ยวก่อน เอากางเกงในมาจากไหนอย่าบอกนะไปเอาจาก ไม่ช่วยกันจับเลยนะ โอ้ย พังหมด <laughs> ผมไม่รู้หรอกว่าข้างในจะมีอะไรนะแต่รับรองโดนเกย์แน่นอน เพราะเกย์อยู่ในนั้น <laughs> ขอให้สะดวกสบายแล้วกันนะคุณกางเกงใน อ่า และนี่ก็อีกคนหนึ่ง ไปเอามาจากไหนกางเกงในเนี่ย ขอถามหน่อย เดี๋ยวจะหยิบให้ได้ก่อนเด้อเออ ต้องจัดการกางเกงในก่อน เจ้าเกย์มันไปไหนเนี่ย เกย์ แหม จะเป็นเชฟฝีมือดี ไม่ต้อง ออกไปเลย เออเออเออไปเออฮะ หมวกเชฟอยู่ไหน หรือมันกินไปแล้ว โอ้ กางเกงในยังเดินได้ยังก็กินได้อีก ฉลาดจะใช่ไหม ใส่แว่นเนี่ย ไม่เลย หน้าตานี่ก็ยังกางเกงในชัดๆ ปิดเลย เออ แว่นปิดไม่ได้ อะไรนะนั่นอ่ะ เฮ้ย ประตูอะไรอ่ะ น่าจะห้องพามั้ง มานี่กางเกงใน กางเกงในมานี่ เออ อ่าโสมแล้ว อุ้ยแต่ว่าเขาจะว่าไหมเนี่ยกำแพงพังอีกแล้ว โอ้ย โดนค่าปรับสองพันแน่นอนเลยนะ มันเป็นเพราะกางเกงในชัดๆ อ่า ข้าบอก ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าวาร์ป เอาอย่างงี้ ถ้าน้องยังดื้ออีก วันนี้ได้ ได้ย่างไก่ทอดเด็กแน่นอนเลย ได้ย่างเด็กแน่นอน เราได้กินไข่นะ ถ้าจะดื้ออีกนะ ก็ได้ย่างเด็กแน่นอน ฝีมือเนี้ย ได้ย่างเด็กได้สดๆแน่นอน น้องกลัว น้องกลัว น้องกลัวใช่ไหม น้องก็อย่าดื้อสิ ใช่ไหมล่ะ น้องเป็นไรทำไมไม่ร้องไห้อ่ะ อ๋อหยิบนิทานเหรอ โอเค กระต่ายน่ารักมาก แต่ท่านหลังนี่มันเป็นภาพอะไรกันแน่เนี่ย เอ้ยแต่ว่าสถานีคุณคุ้นแฮะ อ่ะแล้วเปิด เจ้าชายกับกระต่ายน้อย อ่ะยังไงก็ต้องเป็นเจ้าชาย เมื่อเจ้ากระต่ายมาเยี่ยม เจ้าชายเอ่ยได้เวลาเล่นแล้ว แต่ดวงตาสีแดงคู่นั้นทำให้เธอกลัว และเธอไม่อยากอยู่ที่นี่ พุ่งไปยังทางออกเจ้ากระต่ายน้อยกระโดด กระโดด กระโดด เจ้าชายวิ่งตามเธอไป กระโดด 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 และกรีดร้องหยุดเธอไป เขา อ่าดื้ออีกแล้วเหรอ บางทีน้องอาจจะหิวอีกแล้วนะ มันคงอาจจะแบบเป็นปัญหาบางๆนะ โอเค โอเค เอาตุ๊กตา โอเค ตุ๊กตาให้ตรง นั่นไง มันต้องตามบทแฮะ ผมไม่รู้ว่าทำไม การหลบหนี ที่ไร้ประโยชน์โดดกระโดดกระโดดวนไปรอบๆพระราชวังเข้าและออกไปจากสายตากระโดดกระโดดกระโดด เจ้าชายจับเธอไม่ได้จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เจ้ากระต่ายแอบออกไปทางประตูและหายตามทางเดินเจ้าชายตะโกนข้าต้องการเพื่อนใหม่เอามาอีก เดี๋ยวนี้ อีกคนหนึ่งข้าจะหามาอีกไม่ต้องกังวลแม่พูดรักและห่วงใยตอบเขาไป ปวดหัว ผมว่า มันต้องใช่แน่นอนเลยอะมาอันนี้เจ้าเจ้าชายเพราะว่ามันเป็นรูปมงกุฎเนี่ยเสื้อน่ะเออมันต้องใช่แน่นอนเดี๋ยวขอหมดโลกนี่โอเคไม่มีอะไร อ่าอ่าแล้วเบื่อร้องร้องไห้อีกอ่ะก็เอาตุ๊กตาไปกอดเต็มเยอะๆเลย อ๋อผมมีไอเดียแล้ว <laughs> ไม่ต้องลงโทษอย่างนี้แล้วอ่าไม่ต้องย่างเด็กแล้วอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเอา นี่ มา อยู่ในนั้นเลยอยู่ในนั้นนะ อ่ะน้องน้องจะได้นอนไม่หลับ เพราะว่าน้อง แกล้งวาร์ปมาได้มันก็ต้องมีผลแล้ว อ่าอ่าไป ตื่นมาเจ็บแน่นอนเลย น้องไม่เจ็บหรอกแค่แค่นั้นเอง ดูทีวีก่อน สบายใจแล้ว เด้อ เดิม เดี๋ยวนะ ว้าว นี่มันเครื่องปิ้งขนมปังเออ เดี๋ยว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 น้องไม่ชอบกระต่ายหรือผมเอากระต่ายมาให้เนี่ยโอ้ช่างสิ วันนี้ได้ย่างแน่นอนเลยอะ <laughs> แต่มันเป็นตุ๊กตานี่น่ะมันย่างไม่ได้อ่ะเอออดกินเนื้อเลย เนื้อย่างอ่ะเออ อะไรผมวางบนโต๊ะกินข้าวนี่ของไม่พัง มาดูทีวีโอ้โหของเอ้ย ของเล่นอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ไม่รู้สิเด็กโยนทิ้งหมดหรือมั้ง ทำไมมันดูแปลก คืนที่สามพี่เลี้ยงบอกว่าราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะหนู ผมก็บอกว่า น้องก็บอกว่า ฉันจะโชว์ฝันให้เจ้าดูเองฮ่า ฮ่าเออเออเออ เด็กสีเหลืองไม่ต้องมาหัวเราะเลย เดี๋ยวฉันจะมาลงโทษอีกทีอ่ะ เออ เออทำไมทีวีมันดูแปลกขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมเอาไข่มาป้องกันก่อนเผื่อเด็กมาโผล่ตรงจอทีวี เพราะผมรู้อยู่ว่าเด็กนั่นน่ะมันเป็นปีศาจ แต่มันไม่ได้เป็นปีศาจที่ร้ายแรงเท่าไหร่ มันเป็นแค่ว่าเออฮะฮะฮะ ฮะฮะ อันนี้กลัวนิดๆกลัวนิดๆเดี๋ยวไปปลุกน้องก่อน เออ ยังหลับอยู่เลยเหรอ แหมเอาโอเค หลับหรือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อะไรอ่ะ หรือผมเอาตัวนี้แล้วก็ไป โยนไปใกล้ทีวีเหรอ สวัสดีอุ้ยยังใส่ตาเดียวกันเลยนี่ โว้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 เดินใกล้ทีวีปุ๊บสาวฝ่า ผมผมว่า มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอนทิ้งเดี๋ยว น้องน้องน้องอย่าเพิ่งกลัวมันแค่ฝาแลบเองเออเดี๋ยวผมหาอะไรของเล่นมาสนุกให้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคโอเคเออ เออ อ่ะ อ่ะ เอาตุ๊กตาพีทโดเตอร์อ่ะ เอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆรักมันไม่ใช่หรือ ไป ปิด หาอะไรกินดีในที่สุดฉันก็มีของกินสักทีหนึ่งเออ โอ้ แกะกล่องมาแล้วนี่นะ อ๋อไม่มีนมเหรอโอเค ดูเหมือนเราจะได้กินแซนด์วิชสดๆแล้วล่ะ ผมต้องทำตามสูตรใช่ไหมก็คือเริ่มแรกผมก็ต้องเอามะเขือเทศก่อน โอเคมะเขือเทศอันเล็กมากเลยแล้วก็แตงกวาดองมันจะเข้าไหมเนี่ย ช่างสิ มันหิวแล้ว ไม่ได้กินอะไรมานานแล้ว อ่ะ แฮม หัวหอมเออไม่เอาดีกว่ามันมันเหม็นหน่อยหนึ่งเอ้ยน้ำเดี๋ยวน้ำตาไหล โอเค อึ๊บ เดี๋ยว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 ไอ้พวกนี้มาได้ไง อ่ะอะไรเนี่ย เออ เดี๋ยว นี่ผมจับไข่ไม่ได้เดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้โยนไข่เลยนะ เอาอีกแล้วนะ เด็กแกล้งฉันอีกแล้วนะ น่ากลัว เฮ้ย อย่านะ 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 อืม อ่าแล้วขวดนมไปไหน เนี่ยทำไมรู้สึกตามตลอดเลยฮะ เอื้อมไม่ถึง ฮะ เดี๋ยว ผมว้ามาที่นี่ได้ไง อุ๊ย เหมือนมีคนติดในนั้นด้วยหรือ มีรอยมือด้วยอ่ะ ว้าว มันเป็นเรื่องร้ายแรงสุดๆเลย เออ มีมือเต็มเลยอ่ะ โอ้โห มืดตื้อๆเลยอ่ะ มืดเต็มไปหมดเลย ตุ๊กตาเพโดเตอร์ เอ่อ นี่มันนั่นฉัน โอ้ โอ้โห อะไรมันจะน่ากลัวขนาดนี้ เออ ดูเหมือนเราจะแกล้งน้องเยอะเกินไปมั้ง ยิ้มดิ พาน้องไปเปลี่ยนผ้าอ้อม โอ้ย ขี้แล้วเหรอ ผมว่าผมไป ผมว่า น้องนี่ต้องไปหาหมอใหม่ไหม ฮะ ขี้เร็วจัดไป น้องอย่ามองอย่างนี้สินะกลัว เฮ้ย ไม่อยากมอง เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมมีบางอย่างให้ดู นี่ มันปลดล็อกไม่ได้ สีเหลือง ผม ต้องไปเหตุฉุกเฉินละ โอ้โห เหตุนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห ไอ้มันเยอะเกินไป อันนี้ มันเยอะเกินไปแล้ว มา มา มาสิ มาสิ มาเลย เดอะหลับ โอ้ พาน้องขึ้นไปนอน เออ no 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 ผมไม่อ่านหรอก หน้าตาอย่างนี้ใครจะไปอ่าน แล้วเองขังคนไว้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนฉันเห็นเบาะแสแล้วนะ เดี๋ยว อืม เดี๋ยวฉันให้ออกให้ได้ก่อนเถอะ นี่ผมต้องทำยังไงเนี่ย ยังไม่ใช่เวลาเล่านิทานอีกแล้วเหรอผมต้องเล่นกับเขาเหรอ มันมีไหมแล้ว นี่ไม่ต้องมาเลย ผมจะวางของเล่นไว้เยอะๆ โอเค จุ๊บ เยี่ยม น้อง มา ไม่เอาอีก อะไรเนี่ย โอ้มีคนตามลูกโป่งแตก ไม่เอา หมอเต็มไปหมดเลย เออ น้องจะลุกเหรอ ไม่ต้องลุกหรอก ไม่ต้องลุก ผมว่าน้องเป็นผีมากกว่ามั้ง ทำไมน้องล่องหนจากขาได้ด้วยหรือ มันหนาวเหน็บไปทั้งปราสาท แสงจันทร์สาดส่องไปทั่วสายลมพัดผ่านไม่นะ ผ้าม่านปลิวสะบัดเปิดออก เจ้าชายน้อยอยู่บนเตียงของเขาแต่นอนหลับไม่ลง เขาจึงเรียกหาแม่ของเขาช่วยออกไปตามหาแกะของเขาที ข้ากระหายเจ้าชายกล่าว เจ้าแกะจึงไปนำเครื่องดื่มมา ข้าสกปรก เจ้าชายกล่าว เจ้าแกะจึงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขา ข้าเหนื่อยเจ้าชายกล่าวขอข้านับเจ้าที หนึ่ง สอง สาม มีอีกชายกล่าวก่อนที่ข้าจะไปนอน เขาต้องเปิดดวงตาสีแดงและหันหน้าไปทางเจ้าแกะ มาร่วมฝันไปสิ มาอยู่ด้วยกันสิ มาอยู่ในหัวข้าตลอดไป เจ้าแกะเดินไปอย่างเพ้อฝัน จิตใจเต็มไปด้วยความหาด ความกลัว ตื้ออะไรนั่นน่ะ ผมว่าเจ้าแก่นี่เนาะถ้าถ้าน่าจะสามารถน้องอายุยืนยาวได้นี่นะ อะไรนั่นน่ะ โอ้ my god ว้าว Good night หรือ เจอกันแน่นอน chapter สอง รับรองผมจะไม่เอาไว้แน่นอน ทุกคนสนุกกันไหมเอ่ย เดี๋ยวมาชมบน chapter สองตอนต่อไปใน อี พี สอง นะครับผม ทีนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน ไม่แน่ผมอาจจะทำ ทั้งหมดเลยก็ได้นะ ถ้าคนติดตามเยอะนะ